สำหรับคนที่เกิดปีมะแมนะครับแหมคลิปนี้เราก็กลับมาพูดคุยกันเนาะกับตำราโบราณนะครับอาจารย์ก็ไปขุดค้นพบมานะเจอแล้วก็มาแบ่งปันนะครับก็มาแถลงไขให้คนปีมะเมียฟังนะครับเขาบอกว่าทั้งด้านมืดนะด้าน dark ด้านดีเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับอ้าวเรามาดูด้าน dark กันก่อนนะครับอย่าปล่อยเวลาให้ร่วงเลยเขาบอกว่า คนที่เกิดปีมะเมียเนี่ยนะด้านมืดเนี่ยนะครับเป็นคนที่ชอบเอาคืนนะเอาคืนไม่ไม่ขอทวงคืนนะบึงก็เรียกว่าออกแนวแบบล้างแค้นนะจัดไปเหมือนจอห์นวิกนะครับใครแรงใส่ก็แรงกลับทันทีโอ้โหเขาเรียกว่าไฟเขาเรียกว่าไฟสู้ไฟว่ากันอย่างนั้นนะครับแหมร้อนมาร้อนไปนะครับเขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยดูเหมือน คนสองบุคลิกนะครับนะเพราะยามปกติจะ สงบนิ่งอ่อนน้อมถ่อมตนน่ารักนะครับแต่ยามโกรธมึงก็บ้าเลือดพร้อมจะปะทะเขาเรียกว่าร่างกายเนี่ยพร้อมปะทะนะออกแนวสูบฉีดเลือดสูบฉีดนะอยากจะเอาตีนไปนาบกับหน้าคนมันเป็นอย่างนั้นนะครับบางรายชอบให้คำปรึกษา แต่ไม่ชอบฟังข้อเสนอแนะของคนอื่นประมาณว่าเออมึงอย่ามาเสือกชีวิตกูแต่กูเนี่ยจะไปเสือกชีวิตมึงได้อ้าวเป็นอย่างนั้นนะครับอ้าวบางคนบอกว่าแม่กวนตีนและอาจารย์มึงพูดเรื่องดีๆบ้างอ้าวจัดให้นะครับเขาบอกว่าลักษณะเด่นที่ดีของคนที่เกิดปีมะแม่นะครับ เขาบอกคนที่เกิดปีมะแม่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นผู้มีบุคลิกภาพอ่อนน้อมวางตัวดีทำให้ผู้ใหญ่เนี่ยรักใคร่เมตตานะครับมักได้รับการสนับสนุนจากคนที่อาวุโสมากกว่านะครับคนที่เกิดปีนี้นะโดยภาพรวมนะครับชีวิตไม่ค่อยลำบากนะครับนะคนที่เกิดปีมะแม่เนี่ยนะครับ เพราะในยามดวงตกก็มักจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือและสามารถพลิกฟื้นชีวิต ให้ดีขึ้นราวกับปาฏิหาริย์ได้ทุกครั้งนะครับโอ้เขาเรียกว่าแม่ทำบุญมาดีคนปีมะแม่แต่ก็เรียกว่าเสียอยู่อย่างหนึ่งก็เรียกว่าใจร้อนนะเออมักจะ ต้องการปะทะนะเอออาจจะถ้า แนะนำให้ไปเป็นนักมวยเทควันโด หรือว่ายิสูอะไรก็สุดแล้วแต่นะครับอาจจะเหมาะนะครับหรือว่าวันแชมเปี้ยนชิพนะหรือว่าไปต่อยกับบัวขาวเลยก็อาจจะเหมาะได้สำหรับคนที่เกิดปีมะแม่นะครับอ้าวยังไงอาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้ชาวมะแม่นะครับใจร่มๆเด้อนะขอบคุณที่ติดตามรับฟังคลิปนี้นะครับขอบคุณครับผม